สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยวันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมลอยกระทงนี้รับของฟรีเพียบนะครับมาเป็นยังไงไว้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะครับก็ราวๆห้าวันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะเพื่อเป็นการไม่รอช้าเราไปดูกันเลยนะโดยวันนี้เนี่ยมีอย่างแรกนะก็คือแจกกรอบโปรไฟล์นะครับกรอบโปรไฟล์นะครับก็จะมีพวกกล่องพวกอะไรพวกนี้นะครับก็กล่องเนี่ยไม่ได้สนใจแต่ว่ามันจะมีกรอบโปรไฟล์ในการสุ่มในการเล่นครบสามวันนะครับก็คือสมมุติเนี่ยคุณเล่นหนึ่งวัน สมมติคุณวันเนี้ยคุณเข้าเล่นเกมก็เข้าร่วมเกมหนึ่งครั้งคุณจะได้แต้มมาสิบแต้มนะครับครบสามวันก็ครบสามสิบแต้มพอดีก็จะได้กรอบโปรไฟล์ไปนั่นเองนะครับแล้วเป็นกรอบโปรไฟล์น่าจะวิบวับด้วยนะถ้าจะไม่ผิดนะครับสำหรับใครอย่าเอาไว้ที่หลังแล้วกันแล้วจะมีเนี่ยอันที่สองก็คือกล่อง skin นะครับมันจะเปิดแล้วสุ่มหนึ่ง skin ที่คุณยังไม่มีนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็น skin พวก heroic limited สีเขียวอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับต่อไปเป็นการเปิดฮีโร่ฟรีให้เล่นทุกฮีโร่นั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วก็มีพวก อ่าพวกนี้แหละมีแค่นี้แหละทุกคนนะสำหรับกิจกรรมนี้ <laughs> นะครับแล้วก็มีพวกกิจกรรมลอยกระทงด้วยเล่นบัตรรับรับบัตรกันดาวจากกบโปรไฟล์อะไรพวกนี้นะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็แค่นี้ทุกคน แล้วพวกอีโมจิเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามายังไงนะส่วน skin เนี่ยรู้แล้วเนาะส่วนฮีโร่ก็มีแล้ว item code เนี่ยน่าจะรอแจกนะส่วนอีโมจิเนี่ยไม่แน่ใจว่ามายังไงนะครับผมเพราะว่าไม่มีบอกเลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปอ๋ออีโมจิมันจะมาให้แลกวันที่ยี่สิบเจ็ดหรือว่าอีกสองวันนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยทุกคน ยังไงก็อย่าลืมไปรับกรอบโปรไฟล์กันฟรีด้วยนะสำหรับใครที่รับกรอบโปรไฟล์ไม่ได้ นะครับวันนี้ก็มันก็ไม่ยากทุกคนให้สมมติตัวคนรับไม่ได้มันมีสองอย่างก็คือมันอยู่ในกล่องข้อความนี่แหละ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณไม่ยอมลบของในกล่องข้อความทิ้งนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย ของข้อความมันคุณเต็มอ่ะคุณก็ต้องลบนะทุกคนเพราะว่าถ้ามันเต็มเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะนี่ได้ทุกคนเนี่ยเช่นพวกอีโมจิ อะไรพวกนี้ก็กดใช้หมดถ้าเป็นถาวรก็กดใช้หมดทุกคนแต่ถ้าเป็นแบบว่าเช่าเนี่ยผมแนะนำให้ขายไปเลยดีกว่านะครับพวกนี้ก็คือขายอันไหนขายได้ก็ขายทุกคนอันไหน อันไหนใช้ได้ก็ใช้นะผมแนะนำให้กดใช้ไปเยอะทุกคนกดใช้ไปให้เยอะๆเลยนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นการเคลียร์คลังนะครับผม ไอ้พวกนี้ขายไปซะอย่างนี้ขายไปเลยนะครับก็แค่นี้ก็แนะนำเป็นขายแล้วกันเนาะจะได้แบบ ช่องหายเต็มแป๊บเดียว แป๊บเดียวช่องหายเต็มแป๊บเดียวช่องหายเต็มนะครับก็ ขายทุกคนใช่ผม มีอันเดียวจริงๆก็คือสมมติมันเต็มก็ต้องขายอ่ะไม่รู้มันจะทำอะไรนะ ประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็กิจกรรมมีเพียงเท่านี้จริงๆเอาแล้วผมเปิดใช้เฉยงง มีแต่เพียงเท่านี้จริงๆทุกคนไว้เจอกันวันหน้าแล้วกันนะครับหรือว่าสมมติคุณมีฮีโร่ครบเนี่ยก็สามารถมากดใช้ฮีโร่ได้ตรงนี้นะ โดย skin เนี้ยเนี่ย เป็นร้อยเลยแล้วมันกดเลื่อนทีเยอะๆก็ไม่ได้เลยนะ แม่ง กล่องข้อความเต็มอ่ะจีเรื่องเนี้ยผมว่านี่เรื่องนี้เจมควรจะแก้ไขที่สุดเลยก็คือกล่องข้อความมันเต็มบ่อยเว้ย มันน่าจะมีวิธีลบอะเนาะ ประมาณนี้สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะถ้าสมมติคลิปนี้ไม่ถึงแปดนาทีได้เอากระต่ายมาใส่แล้วกันนะครับไปเจอกันคลิปหน้าใครดูจบคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าหนึ่งหกแล้วกันนะครับไปเจอกันบ๊ายบายครับผม
เหยียดอะลูกหนูจะไม่ต้องเหยียดพ่อขนาดนั้นไหม ฮะ หนูเหยียดพ่อทำไม ฮะตูด มองพ่อแบบนี้หมายความว่าไงวะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าอย่ามองกล้องมองกล้องอ่า เจ้าขาเจ้าขา เฮ้ยเอา จ้า จ้า คนดังคนดัง เหยียดอะลูกหนูจะไม่ต้องเหยียดพ่อขนาดนั้นไหม ฮะ ไปเหยียดพ่อทำไม ฮะตูด มองพ่อแบบนี้หมายความว่าไงวะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าอย่าอย่ามองกล้องมองกล้องอ่า ขาเจ้าขา เฮ้ยเอา จ้า จ้า คนดังคนดัง เหยียดนะลูกทำไมต้องเหยียดพ่อขนาดนั้นนะ ฮะ หนูเหยียดพ่อทำไม ฮะดูด มองพ่อแบบนี้หมายความว่าไงวะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยมองกล้องมองกล้องอ่า จับขาจับขา เฮ้ย เอา ใช่ ใช่ คนดังคนดัง